ลุงปุ้น ลุง ลุง กระดิกหาง <laughs> รู้จักชื่อตัวเองด้วยลุงปุ้น นั่น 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 โอ้โห เปลี่ยนที่นอนใหม่เหรอจ๊ะ ฮะ เปลี่ยนที่นอนใหม่เหรอจ๊ะ นอนข้างในน่าเบื่อเหรอจ๊ะ ออกมานอนข้างนอกเหรอจ๊ะ นั่นนั่นแน่มีการกระดิกหางด้วย ยังไงจ๊ะ เปลี่ยนที่นอนใช่ไหมจ๊ะ ออกมาข้างนอก ข้าวสุกครับ ข้าวสุก นอนเหรอลูกกินอิ่มนอนเหรอครับ นอนนอน ลุงปุ้นเขาเปลี่ยนที่นอนใหม่ เขาออกมาจากข้างใน เขาออกมาอยู่ข้างนอกเขาไปอยู่ข้างในนานแล้วนะ อยู่ในบ้านนานแล้วนี่ออกมาข้างนอกแต่ก่อนลุงปุ้นจะอยู่ห้องนี้ ห้องของข้าวตังเนี่ย ห้องของข้าวตังห้องของสมชายเนี่ยค่ะแต่ก่อนลุงปุ้นจะอยู่ตรงนี้ ที่ลุงปุ้นเปลี่ยนที่นอนใหม่ ออกมาอยู่นี่ <laughs> อยากมาอยู่ข้างนอกมั้งแล้วพูดแล้วเราพูดนะกระดิกหางด้วยนะ โอ้ยรู้มากจริงๆเลยลุงปุ้นน่ะ เป็นไงใบตาล ใบตาลเป็นไง โอ้ใบตองพูดผิด <laughs> เอ่ยชื่อลูกผิดขอโทษขอโทษนะคะ เอ่ยชื่อลูกผิดค่ะ นี่ ลุงปุ้นกับขนุนเนี่ย จะแตกต่างกันตรงที่ว่าขนุนเขาจะเนื้อแน่นกว่าเขาจะขนแน่นกว่า ลุงปุ้นเนี่ยคือเขาอายุเยอะเนาะลุงปุ้นก็เลยจะเป็นแบบว่าขนยาวแต่ขนดูแบบว่า บอบบางกว่านะคะ แต่ถ้าขนุนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยขนุนก็เป็นยังวัยรุ่นอยู่นะ วัยรุ่นวัยกำลังแบบ ขบเพาะนะเขาก็เลยแบบว่าดูแน่นๆ ดู อ้วนแต่แน่นๆเลยนะคะแบบ นี่เห็นไหมก็เลยดูไม่ยากนะคะความแตกต่างก็เลยดูไม่ยาก ถ้าลุงปุ้นมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้เขาคล้ายๆกัน กับขนุน ใบบุญ บุญเอ้ย ลองดูห้องนี้ห้องด้านนอกนี้ ได้เห็นลุงปุ้นแล้วนะไม่เอาลูกบุญส่ง บุญส่งเอ้ย บุญส่ง ฟ้าใส ข้าวเหนียวข้าวปั้น ต้นกล้า ใบบุญ ใบตอง ขนุน สมศรี ตระกูลผัก ลงมาแล้วลงมาลูกข้าวสุกลงได้ไหมเดี๋ยวแม่เปิดข้างล่างให้เอาไหม เอาไหมลูก ลงได้ไหมครับ โอ้ลงได้ข้าวสุกเก่ง เก่งมาก เก่งมากๆเลย ลูกๆห้องนี้ก็สุขสบายกันดีนะคะ พ่อแม่อยากเจอใครคอมเมนต์ไว้นะคะเพราะว่าทีแม่เกียงถ่ายไม่หมด ถ่ายไม่ได้ครบนะคะ แล้วสามสีอ๋อ คุณนายสามสีอยู่ตรงนี้ คุณนายสามสี งั้นห้องนี้มาลายตัว <laughs> งั้นห้องนี้มารายงานตัวเท่านี้นะครับขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ